ถึงที่เกี่ยวกับเพลง cover มีประสบการณ์นี่
มีโอกาสได้ cover ครับ
ในรายการอะไร
ในรายการเปียน่าท้าโชว์ครับ
นี่ซีซั่น4
แล้วก็เพลงแรกเลยนะครับที่ cover แล้วก็ดังเลยครับ
เพลงนั้นคือเพลง
เต่างับครับ
เต่างับ
เต่างอย
เต่าจะไปงับผักบุ้งหรือไง
เต่างอยครับผมของพี่จินครับ
เต่างอย cover เป็นคุณจินตลา
พี่หนูดู
ครับผม
นะครับ
เหมือนมาก
แล้วแบบขอโทษนะ
แล้วไว้หน้ามา
มีแต่คนแซวเลย
อ่าฮะ
บอกว่าขาสวยมาก
ขาเขาอูมน่ารัก
ขา
เล็กเล็กจริงๆ
อย่าว่าแต่ขาเรียวเลยครับ อย่างอื่นก็เรียวครับผม
ว้า
ใจเต้นเนี่ยพี่เจ็บท้องน้อยอีกแล้ว
เมื่อกี้ดูไปนะเนยน้ำลายไหลเงี้ย
แล้วเป็นยังไงหลังจาก cover เพลงเต่างอยของคุณจินตลา
feedback คุณเป็นไงบ้าง
ก็พูดได้ว่าก็มีงานเพราะเพลงนี้ก็ว่าได้ครับ
เหรอ
เพราะว่าเจ้าภาพอยากเห็นเพลงเต่างอยครับผม
ไหนขอทวนสักนิดนึงนิดเดี๋ยวคนนึกภาพไม่ออก
เต่างอยดิ
ท่าคุณต้องมีท่าดิ
เอาละเอาละเอาละ องลงองลงองลงหึ่ง
สาวเต่างอยหรอคอยอายเต่างอยหรอคอยอายเต่างอยหรอคอยอายเต่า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  เต่างอย เต่างอย เต่างอยเต่าเต่าเต่างอยหายไปใส่พี่สิอยู่นี่ละเด้อไปสิละได้
อ๋อ ไม่เหมือนมากอ่ะ โอ้ เหมือนจริง
นี่ดูท่าทางติดใจจริงนี่แล้วทำไปอย่างนี้คุณจินตลาตัวจริงเขามาคุยอะไรกับคุณไหม
พอเทปออกนะครับก็มีโอกาสได้ไป featuring กับพี่จินด้วยใช่ครับผม
แล้วพี่จินว่าไงมั่ง พี่จินบอก
ดีใจครับพี่จินก็มีงานเพิ่มนะครับ
จริงเหรอ
เออเหรอต่างคนต่างมีงานเพิ่ม
ใช่ใช่ครับ
พี่จินก็ถามใจว่าพี่เป็นอย่างนั้นจริงๆเหรอ
ไม่จะเหมือนนะ
พี่เป็นขนาดนั้นเลยเหรอ
ท่าเขาเหมือนมากเลย